บุญตา บุญตา
เอกใหม่เหรอคะ
แล้วถ้าที่นี่ไม่ใช่หนองแขมไม่ใช่สำเพ็งแล้วที่ไหนวะเนี่ย
ปีนี้ปีอะไร
จุลศักราช 1187
นี่ฉันย้อนมารัชกาลที่3เลยเหรอวะเนี่ย
นี่คือหลวงทุกขราชจ้ะ
อะไรลาดๆนะ
ตั้งแต่หล่อนตกน้ำหล่อนก็ดูไม่เหมือนบุญตาที่ฉันรู้จัก
ฉันไม่ใช่บุญตาที่พวกคุณรู้จักแต่ว่าเป็นอีกคนนึงที่เข้ามาอยู่ในร่างนี้ฉันคือนิวบุญตา
นี่หล่อนลืมเรื่องของเราไปแล้วหรือแสร้งเป็นจำไม่ได้เพียงเพื่ออยากให้ฉันเสียใจกันแน่
แค่เพียงเรามีใจตรงกัน ก็ทำให้ฉันเพ้อแอบรักเธอตั้งแต่ที่พบกัน
คุณฉายกับบุญตารักกันใช่ไหมเจ้าคะ
หล่อนพูดคำว่ารักออกมาได้หน้าตาเฉยโดยไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ
ก็มันไม่ใช่เรื่องของฉันนี่เจ้าคะมันเป็นเรื่องของคุณกับบุญตาคนเก่า
บุญตาคนใหม่ก็ทำให้ฉันชอบได้เหมือนกัน
เราอย่าเพิ่งเป็นอะไรกันมากไปกว่านี้เลยฉันต้องกลับไปอยู่ในที่ของฉัน
คุณหลวงทำเช่นนี้ได้อย่างไรเจ้าคะ นางบุญตามเป็นศิษย์ขาดของอีฉัน คุณหลวงควรพากลับมาที่นี่ ไม่ใช่พากลับบ้าน
ระดับจิตนิทราถ่ายบิกินี่ก็ได้ตั้ง7หลักให้มาแก้ผ้าหน่อยก็ฝรั่งฟรีๆได้ไงวะ
ถึงจะเป็นหญิงคณิกา ก็ไม่ควรมาขับขืนใจนาง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะไม่ยอมเสียหล่อนไปเด็ดขาด
ลูกสาวขุนนางทั่วพระนครไม่ชอบ ไปชอบนางคณิกาต่ำช้าเช่นนั้นได้ยิ่งไร
ลูกรักแม่บุญตาที่ตัวแม่บุญตาเองไม่ได้สนใจยศถาบรรดาศักดิ์หรือชนชั้นใดๆถึงฉันจะไม่รู้ว่าบ้านของหล่อนมันคือที่ใด แต่อยู่ที่นี่ ฉันจะเป็นบ้านให้หล่อนเอง